ล้มไม่ได้แปลว่าแพ้ค่ะ วันนี้ทุกครั้งที่เขาล้มเหลวนะคะ พี่ออยอยากจะฝากกับทุกคนว่ามันหมายถึงเราใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกทีค่ะ ความล้มเหลวค่ะ คือหนึ่งอุปกรณ์ค่ะ ที่ทำให้เราเติบโต อุปสรรคคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งทุกครั้ง มุมมองที่เรามีต่อความล้มเหลวค่ะ แน่นอนผิดหวังเสียใจร้องไห้ค่ะ ความล้มเหลวหมายถึงบททดสอบค่ะ ที่ทำให้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ อะไรต่างๆที่เราคิดไม่เป็นไปตามใจค่ะ ทุกครั้งที่เราเจอเรื่องเหล่านั้นค่ะ บอกกับตัวเองไว้เลยค่ะว่า เราเข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เพราะมนุษย์ค่ะ ไม่ได้เติบโตท่ามกลางความสบายค่ะ แต่เราเติบโตท่ามกลางความท้าทายต่างหาก วันนี้ยิ่งเรามีความท้าทายใหม่เข้ามาค่ะ มันคืออีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ล้มได้ค่ะ แต่ต้องลุกให้ไว และยิ่งเราลุกขึ้นเร็วเท่าไหร่ มากเท่าไหร่ เรายิ่งใกล้สำเร็จมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ